สวัสดีครับเพื่อนๆจากเนื้อหาในบทที่ 7 ในหนังสือการออกแบบระบบไฟฟ้านะครับก็ได้แนะนำวงจรเต้ารับไฟฟ้าที่ดีต่อ1วงจรย่อยนั้นไม่ควรใช้จำนวนเต้ารับไฟฟ้าเกินจำนวน10เต้ารับนะครับ ซึ่งจากเนื้อหาในคลิปตอนทำไมต้องติดตั้งเต้ารับไฟฟ้า10ชุดต่อ1วงจรย่อยนั้นผมก็ได้อธิบายหลักการคำนวณแบบง่ายๆให้กับเพื่อนๆทราบไปแล้วนะครับ โดยการติดตั้งนั้นนะครับปกติเราก็จะติดตั้งเบรกเกอร์ไฟฟ้าสำหรับวงจรเต้ารับในแผงสวิตช์ไฟฟ้าและติดตั้งช่องเดินสายซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่อร้อยสายไปยังเต้ารับจุดต่างๆในวงจรย่อยนั้นนะครับ โดยจะร้อยสายเฟสสายนิวทรัลและสายดินจากเบรกเกอร์ในแผงสวิตช์ไปยังเต้ารับตามจุดต่างๆที่มีการใช้งานนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำขั้นตอนการคำนวณโหลดวงจรเต้ารับเพื่อหาค่ากระแสโหลดเพื่อนำมาเลือกขนาดเบรกเกอร์และขนาดสายไฟฟ้าขนาดของท่อร้อยสายสำหรับวงจรย่อยเต้ารับให้กับเพื่อนๆครับ โดยขั้นตอนในการคำนวณนั้นนะครับใน step ที่ 1 เราจะต้องคำนวณผลรวมของโหลดเต้ารับไฟฟ้าซึ่งจะได้ค่าโหลดเป็นหน่วย VA ครับเพื่อนำมาคำนวณหาค่ากระแสโหลดครับ ต่อไปใน step ที่2นะครับเราก็จะคำนวณหาค่าขนาดอุปกรณ์ป้องกันก็คือขนาดของเบรกเกอร์ครับโดยโหลดเต้ารับนะครับเราจะถือว่าเป็นโหลดต่อเนื่องดังนั้นขนาดของอุปกรณ์ป้องกันจะต้องมีค่าการทนกระแสได้มากกว่ากระแสโหลด 1.25 เท่าครับ ต่อไปใน step ที่3นะครับเราต้องมาเลือกชนิดของสายไฟฟ้าและลักษณะของการติดตั้งเพื่อที่จะมาคำนวณหาค่ากระแสของสายไฟฟ้าใน step ที่4ครับ และเมื่อเราคำนวณได้ค่าขนาดของกระแสสายไฟฟ้าแล้วนะครับเราก็จะมาเปิดตารางขนาดของสายไฟและตารางขนาดท่อร้อยสายต่อไปครับ ซึ่งขนาดของสายไฟฟ้านั้นนะครับจะต้องทนกระแสได้มากกว่าเบรกเกอร์ครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มชมเนื้อหาในบทนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เริ่มต้นใน step ที่ 1 ก่อนนะครับเราจะมาเริ่มต้นการคำนวณหาค่าโหลดของเต้ารับกันก่อน โดย 1 วงจรย่อยนี้นะครับมีเต้ารับไฟฟ้าจำนวน 10 เต้ารับและผมคิดโหลดเต้ารับจุดละ 200 VA ครับดังนั้นโหลดรวมของเต้ารับจึงเท่ากับเต้ารับจำนวน 10 ชุดคูณชุดละ 200 VA จะเท่ากับ 2,000 VA ครับ ต่อไปเราก็จะคำนวณหาค่ากระแสโหลดของวงจรเต้ารับไฟฟ้านี้นะครับเพื่อที่จะนำไปเลือกขนาดเบรกเกอร์ต่อไป โดยการหาค่ากระแสนั้นนะครับจากสูตรโหลด VA หารด้วยแรงดันไฟฟ้ามีหน่วยเป็น volt ครับ ในที่นี้นะครับเต้ารับไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานกับระบบไฟฟ้า1เฟสดังนั้นเราจึงใช้ค่าแรงดันไฟฟ้าที่230 volt ในการคำนวณครับ ก็จะเท่ากับโหลดเต้ารับที่เรารวมโหลดได้เมื่อสักครู่คือ 2,000 VA หารด้วย 230 volt ก็จะได้ค่ากระแสโหลด 8.69 amp ครับ ต่อไปใน step ที่2นะครับเราจะมาคำนวณหาค่าขนาดของเบรกเกอร์กันครับโดยขนาดของเบรกเกอร์นั้นจะต้องมีค่าการทนกระแสไฟฟ้าได้มากกว่ากระแสโหลด 1.25 เท่านะครับ ดังนั้นสูตรในการหาค่ากระแสเครื่องป้องกันจะเท่ากับ 1.25 คูณกับกระแสโหลดครับก็จะมีค่าเท่ากับ 1.25 คูณ 8.69 เท่ากับ 10.86 amp ครับ ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกขนาดเบรกเกอร์สำหรับวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้าจำนวน 10 เต้ารับนี้ได้ขนาด 16 amp หรือจะเลือกขนาด 20 amp มาใช้งานก็ได้ครับ ต่อไปใน step ที่ 3 นะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกชนิดของสายไฟฟ้าและลักษณะของการติดตั้งท่อร้อยสายครับ เริ่มจากสายไฟฟ้าที่จะใช้งานก่อนเลยนะครับจากหนังสือมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยโดยวสท.นั้นนะครับในบทที่ 5 จะมีตาราง 5-48 ในหน้าที่ 5-67 นะครับก็จะมีข้อกำหนดในการใช้งานของสายไฟฟ้าหลายชนิดเลยครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ แต่จากตัวอย่างนี้นะครับผมเลือกใช้งานสาย 60227 IEC 01 หรือสาย THW นะครับ โดยมีข้อกำหนดในการใช้งานทั่วไปนะครับใช้ในช่องเดินสายและต้องป้องกันน้ำไม่ให้เข้าช่องเดินสายด้วยนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีข้อห้ามในการใช้งานก็คือห้ามนำฝังดินครับ ส่วนรูปแบบการติดตั้งนั้นนะครับเพื่อนๆก็เปิดดูจากตารางที่ 5-47 ในหน้าที่ 5-65 ครับ ซึ่งตารางนี้ก็จะมีลักษณะในการติดตั้งอยู่ทั้งหมด 7 กลุ่มนะครับซึ่งจากตัวอย่างนี้ผมเลือกการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 นะครับคือเดินท่อติดผนังอาคารและเดินท่อฝังในผนังคอนกรีตครับ ต่อไปใน step ที่ 4 นะครับเราก็จะมาคำนวณหาขนาดกระแสของสายไฟฟ้าเพื่อนำไปเปิดตารางพิกัดสายไฟฟ้าเป็นลำดับต่อไปนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องเลือกให้สายไฟฟ้าจะต้องทนกระแสได้มากกว่ากระแสของเบรกเกอร์นะครับซึ่งการคำนวณในขั้นตอนนี้จะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับอุณหภูมิโดยรอบค่า CA และจำนวนกลุ่มวงจรในท่อสายค่า CG ที่เป็นปัจจัยที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ ซึ่งในข้อกำหนดเดิมนั้นไม่ได้นำส่วนนี้มาพิจารณาในการคำนวณครับ เริ่มจากค่า CA ก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆทราบชนิดของสายไฟฟ้าที่จะใช้และทราบลักษณะรูปแบบการติดตั้งแล้วนะครับในหนังสือหน้า 5-62 ถึงหน้า 5-64 ก็จะมีตารางปรับค่าอุณหภูมิโดยรอบครับ ก็จะมีหลายตารางทั้งกรณีเดินท่อฝังดินด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ แต่จากตัวอย่างนี้นะครับเราเดินสายภายในอาคาร โดยใช้งานสาย IEC 01 ซึ่งเป็นสายทองแดงที่มีฉนวนเป็น PVC และเดินในท่อสายในอากาศ ดังนั้นจึงเลือกใช้ตารางที่ 5-43 ครับ โดยปกติในบ้านหรืออาคารทั่วไปนั้นนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิโดยรอบไม่เกิน 40 องศานะครับ ดังนั้นจากตารางค่าตัวคูณ CA จึงมีค่าเท่ากับ 1 ครับ ต่อไปการพิจารณาค่า CG ก็คือกลุ่มวงจรที่อยู่ในท่อสายเดียวกันนะครับ เพื่อนๆจะต้องดูตารางที่ 5-8 จากหน้า 5-29 ครับ จากตารางก็จะมีกลุ่มวงจรตั้งแต่ 2 วงจรขึ้นไป ที่จะต้องใช้ค่าตัวคูณปรับค่าครับ โดยระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับที่ร้อยสายเฟสหรือสายลาย สายนิวทรัลและสายกาวในท่อสายนั้นนะครับ เราจะถือว่าเป็น 1 วงจร โดยมีตัวนำกระแส 2 เส้นครับ ส่วนระบบไฟฟ้า 3 เฟสนะครับที่ร้อยสายเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 เฟสที่ 3 สายนิวทรัลและสายกาวในท่อสายนั้นนะครับ จะถือว่าเป็น 1 วงจร โดยมีตัวนำกระแส 3 เส้นครับ แต่จากโจทย์นี้นะครับวงจรเต้ารับไฟฟ้าของเรานะครับเป็นระบบไฟฟ้า 1 เฟส ซึ่งจะร้อยสายเฟส สายนิวทรัลและสายกาวในท่อเดียวกันนะครับ จึงถือว่าเป็น 1 วงจรครับ ดังนั้นค่าตัวคูณ CG นะครับจึงมีค่าเท่ากับ 1 ครับ แต่เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะครับผมจะมีแนะนำให้เพื่อนๆครับว่าถ้าเราร้อยสาย 2 วงจรในท่อเดียวกันนั้น เราจะต้องคำนวณอย่างไรให้กับเพื่อนๆครับ ทีนี้เราย้อนกลับมาเริ่มต้นการคำนวณหาค่ากระแสของสายไฟฟ้าในสเต็ปที่ 4 ใหม่อีกครั้งนะครับ โดยเราจะใช้สูตรกระแสสายไฟเท่ากับกระแสเครื่องป้องกัน หารด้วย ตัวปรับค่าอุณหภูมิโดยรอบ CA คูณกับตัวปรับค่ากลุ่มวงจร CG ครับ โดยในสเต็ปที่ 2 นะครับ เมื่อกี้เราเลือกขนาดเบรกเกอร์ที่ 16 amp หรือ 20 amp ครับ และได้ค่า CA จากตารางที่ 5-43 เท่ากับ 1 และได้ค่า CG เท่ากับ 1 ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานเบรกเกอร์ที่ 16 amp นะครับ ก็จะได้ค่ากระแสของสายไฟฟ้าที่สายจะต้องทนได้มากกว่า 16 amp ครับ และถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานเบรกเกอร์ที่ 20 amp ก็จะได้ค่ากระแสของสายไฟฟ้าที่สายจะต้องทนได้มากกว่า 20 amp ครับ เพื่อนๆจำค่าที่ 16 amp และ 20 amp นี้ไว้นะครับ ต่อไปเราจะเปิดตารางพิกัดสายไฟฟ้ากันต่อไปครับ จากหนังสือหน้า 5-35 จนถึงหน้า 5-61 นะครับ ก็จะมีตารางพิกัดสายไฟฟ้าหลายตารางมากครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ และที่สำคัญต้องใช้งานให้ถูกต้องด้วยนะครับ ย้อนกลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับ เราใช้ตารางพิกัดกระแสของสายไฟฟ้า ในตารางที่ 5-20 ครับ จากตัวอย่างการคำนวณของเราใน step ที่ 3 นะครับ เราเลือกใช้งานสายแกนเดี่ยว IEC 01 และเลือกรูปแบบการติดตั้งในกลุ่มที่ 2 และเป็นวงจรไฟฟ้า 1 เฟสที่มีตัวนำกระแส 2 เส้น และเราเลือกขนาดเบรกเกอร์ 16 และ 20 amp จากตารางที่ 5-20 นะครับ เราก็จะได้สายไฟฟ้าขนาด 2.5 square มิลที่ทนกระแสได้ 21 amp ครับ ดังนั้นเราจะได้ขนาดสายเฟสและสาย neutral ขนาด 2.5 square มิลครับ ส่วนสายดินนะครับ จากตารางที่ 4-2 ในหน้า 4-13 ขนาดเบรกเกอร์ที่เราเลือกไว้นะครับ มีขนาดไม่เกิน 20 amp ดังนั้นขนาดสายดินของเต้ารับไฟฟ้าวงจรนี้นะครับ จึงใช้ขนาดต่ำสุดที่ 2.5 square มิลครับ ส่วนการเลือกขนาดท่อร้อยสายนั้นนะครับ ตารางภาคผนวกดชดา ก็จะแนะนำขนาดท่อร้อยสายไฟฟ้าไว้ครับ โดยการดูตารางนี้นะครับ เราใช้สายขนาด 2.5 square มิลจำนวน 3 เส้น จากตารางนะครับ เพื่อนๆก็เลือกดูในช่องทางด้านซ้าย ขนาดสาย 2.5 square มิลก็จะได้ท่อร้อยสายขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 15 มิล คือขนาดท่อ 1/2 นิ้วครับ ดังนั้นลักษณะการติดตั้งอุปกรณ์วงจรนี้นะครับ จะติดตั้งเบรกเกอร์ขนาด 16 amp หรือ 20 amp ในตู้ไฟฟ้า และติดตั้งท่อร้อยสายขนาด 1/2 นิ้ว และร้อยสายขนาด 2.5 square มิลเป็นสายเฟส สาย neutral และสายกาวครับ หรือเพื่อนๆจะใช้สายขนาด 4 square มิลเป็นสายเฟสและสาย neutral ก็ได้นะครับ ในส่วนที่ต่อแยกออกมาเข้าอุปกรณ์นะครับ ก็ใช้สายขนาด 2.5 square มิลก็ได้เช่นกันครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีวงจรย่อยต้อนรับไฟฟ้าจำนวน 2 วงจร และต้องการร้อยสาย 2 วงจรนี้ในท่อสายเดียวกัน และใช้เบรกเกอร์ขนาด 16 amp หรือ 20 amp เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ต้องย้อนกลับมาคำนวณหาค่าขนาดกระแสของสายไฟฟ้าใหม่อีกรอบใน step ที่ 4 ครับ โดยค่ากระแสเบรกเกอร์นะครับ เราเลือกใช้เบรกเกอร์ที่ 16 amp และ 20 amp เหมือนเดิมนะครับ ส่วนค่า CA ก็ยังคงใช้ค่าเดิมที่ 1 อยู่นะครับ ส่วนค่า CG จากตารางที่ 5-8 นั้น เราก็จะได้ค่า 0.8 ครับ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เบรกเกอร์ขนาด 16 amp ก็จะต้องเลือกพิกัดสายไฟฟ้าที่ทนกระแสได้ไม่ต่ำกว่า 20 amp ครับ และถ้าเพื่อนๆใช้เบรกเกอร์ขนาด 20 amp ก็ต้องเลือกพิกัดสายไฟฟ้าที่ทนกระแสได้ไม่ต่ำกว่า 25 amp ครับ จากตารางพิกัดสายไฟฟ้าตารางที่ 5-20 นะครับเราก็จะได้สายไฟฟ้าขนาด 2.5 square มิลที่ทนกระแสได้ 21 amp ครับ และสายไฟฟ้าขนาด 4 square มิลที่ทนกระแสได้ 28 amp ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานเบรกเกอร์ขนาด 16 amp สำหรับวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้าจำนวน 2 วงจร ที่ร้อยสายในท่อเดียวกันนะครับก็จะต้องใช้สายขนาด 2.5 square มิลเป็นสายเฟส สาย neutral และสายดินครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้งานเบรกเกอร์ขนาด 20 amp นะครับสำหรับวงจรย่อยเต้ารับไฟฟ้าจำนวน 2 วงจร ที่ร้อยสายในท่อเดียวกัน ก็จะต้องใช้สายขนาด 4 square มิลเป็นสายเฟสและสาย neutral ครับ
หวังว่าเนื้อหาในบทนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ได้ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย